ถึง
อะไร
หมัดมวยไม่ต้องสับเข่าอย่างเดียวเฮ้ย
เอ้า
อะไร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 
โอ๊ย
ฮะ ทำไมเข้าเข้ามา เข้ามาทำไมเฮ้ย
อะไรวะ
ทำไม ไม่
ไอ้
อะไร
ไอ้ช่วยลูกมึงนะอุ้ย
อะไร
โอ้
อะไร
โอ้ลูกมึง
เฮ้ย เก็บของก่อน กันพลาดเดี๋ยวเสียตังค์
ว้า
อะไรมึงยึกยักยึกยัก
เอาอีกแล้ว
มึงยึกยัก
ไอ้หน้าหมา
อะไรนะ อะไรนะ
โอ๊ย
อะไรนะไม่โดน ไม่โดน เออ เออ เออ
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอย่าลุมอย่าลุม
เฮ้ยลุมอะไรคนเดียว
เฮ้ยลุมลุมอัดมิดไง
อะไร อะไร
เป็นแสบหลัง
ใส่หลังไปอาบน้ำก่อน
แสบ
อาบน้ำก่อน
ไม่อาบ
อย่าไปยังไง
ไม่อาบ
ทำไง
ออกกำลังครับ
กำลัง กำลังเหรอ
อ้าวนี่ยังเตะตูดเหรอ
ฮะทำไมฮะ ฮะ
คิดว่าโตแล้วเก่งเหรอ
ไม่โตยังไม่โตยังเด็กวัยรุ่นอยู่
อ้าว นี่
ฮะอะไร ยกขาทำไม
อยากอัดตรงนี้นี่
นี่ การเตะยืนอย่างนี้
โอ้โหไม่ต้องมาสอนเดี๋ยวก็ตัดนิ้วเลยเดี๋ยวก็ตัด
การเตะต้องอย่างนี้ ยืนแล้วควงพิงปับ
โอ้สปริงสปริงก็กันดีครับ
เตะมา
ฮะ
เตะมา เจออย่างนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะนะ อะไรอะไร
อ้าว เฮ้ยนี่พูดไม่รู้เรื่อง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอเลิกมามาพี่มาแล้ว
พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็
พอเลิก